สวัสดีครับผม คุณครูเชิดชัย มนุษย์ใหม่ 2 วัน 2 ล้านวิวครับ คลิปนี้ขอชื่นชมตำรวจดี ขอละด่าตำรวจเลว เมื่อสักครู่นี้ผมผ่านไปยังบ้านคำเม็กครับ ทางไปสมเด็จ ด้วยความเคารพรักครับ ตำรวจตั้งด่าน อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ ว่าไม่มีด่านลอย ทำไมถึงมาตั้งล่ะครับ แล้วที่สำคัญท่านผู้ชมครับ การที่จะตั้งด่านได้ ก่อนที่ท่านนะครับ จะชำระเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ลองสอบถามดูว่าหนึ่งมีตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือไม่สองมีพนักงานสอบสวนหรือเปล่า ฉะนั้นนะครับถ้าจะตั้งด่านแล้วไปดูตามมาตราว่าจะทำอย่างไรนะครับ ประทานโทษครับในยุคของวิกฤตโควิดขนาดนี้ พวกคุณยังทำขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ผมถามหน่อยนะครับ มีไหมหน่วยงานของตำรวจเอาเงินเข้าพรบไอ้รถยนต์น่ะพรบทางบกเอาเงินเข้าเกือบ 100% น่ะมีไหมตำรวจมาตั้งเอ้ยมารอบนี้พวกเราไว้ตำรวจมาล้มกันเอาเงินจากได้ผลของการจับนี่เปอร์เซ็นต์ไปซื้อหน้ากากให้ประชาชนไปซื้อเจลให้ประชาชนว้ายกูจะไหว้พ่อมึงตายกูจะไหว้มึงเลยกูจะแต่นี่ชาวบ้านจะตายห่าอยู่แล้วมันออกนอกบ้านธุรกิจเศรษฐกิจธุรกิจแม่งแทบจะเจ๊งล้มละลายมึงยังตั้งด่านอีกเลยเฮ้ยท่านครับท่านไม่เดือดร้อนแต่พวกประชาชนทางอื่นเขาเดือดร้อนคุณต้องทำอย่างอื่นอย่างไรสิครับเป็นพนักงานของรัฐหากิจกรรมอะไรที่ดีในช่วงวิกฤตไม่ใช่ขยันตั้งด่านพ่อมึงตายทำอย่างนี้ได้ไงรู้ถึงไหนอายถึงนั่นครับจะขยันอะไรนักหนาเพราะผมนี่ยังมีจะมีกินอยู่แล้วยังมีแต่สายในมาดุงนั้นอยู่แล้วโดยเฉพาะอีกรอบเรื่องหนึ่งอันนี้อ่านตั้งใจไว้นานผมให้กำลังใจตำรวจดีนะครับแต่ตำรวจเลวนี่ไม่ต้องเจอกันหน่อยลูกศิษย์ผมนี่ขี่รถไปเอาละมันอาจจะไม่มีใบขับขี่แล้วมันยึดรถด้วยถามหน่อยครับข้อหายึดรถมันต้องทำไงคุณต้องชี้แจงรายละเอียดเขาสิครับว่าผมนี่ไม่อยากตอแยกับท่านตำรวจจริงกลับมาปุ๊บจับปากปุ๊บยึดกุญแจปุ๊บจิตเดินไกลแม่งเด็กผมเดินมาสอบคิดได้ยังไงถ้าเป็นลูกคุณคุณจะกล้าทำไหมไอ้ประเภทยึดมอเตอร์ไซค์นะครับยึดชาวบ้านชาวช่องเขาต้องออกมาตอบคำถามเอาละยุคภาวะโลกเศรษฐกิจอย่างนี้ <coughs> วิกฤตโควิดอย่างนี้เลิกครับบอกเลยท่านผู้การอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่อย่าโกรธผมผมมาพูดความจริงถ้าโกรธก็โกรธแต่ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องจะให้กำลังใจผมนะครับอย่าขยันมากช่วยกันดูครับช่วงนี้เศรษฐกิจมันเป็นอย่างไรนะครับวิกฤตเศรษฐกิจเขาตระหนักแค่ไหนแต่คุณตั้งด่านเฉยโอ้พ่อเจ้าเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นครับอากาศมันร้อนอยู่บ้านด้วยไม่เป็นอะไรเป็นกำลังใจให้ตำรวจที่ดี แต่จะประณามตำรวจที่เลวอย่าเพียงแค่เอารางวัลนำจับมาเป็นกิเลสให้ท่านจะจับ ฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องครับ รักนะ ตำรวจกาฬสินธุ์จุ๊บจุ๊บ ประเทศไทยชนะ <laughs> ด่าตำรวจ